คาบ้านกับแผงทางด้านขวามือนี่เลยถ่ายรูปเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ อันนี้เรียกว่าแผ่นโพลีแซคคาไรด์โพลีแซคคาไรด์เนี่ยหรือ multi บางที่เขาเรียกว่าเป็น multicrystalline ตัวเนี้ยช่วงระยะการทำงานน่ะมันจะอยู่กลางๆระหว่าง amorphous กับ mono ก็คือว่ามันจะอยู่ที่ประมาณสัก8ถึง10 ชั่วโมง ก็คือประมาณสัก6โมงเช้าถึงประมาณสัก5โมงเย็น เห็นไหมมีข้อดีข้อเสีย เพราะฉะนั้น ถ้าถามว่าทั่วประเทศเนี่ยถ้าเราไม่รู้ความเข้มของแสงหรือว่าจะต้องมานั่งวิจัยเรื่องความเข้มของแสงเนี่ยเราใส่นี่เลยโพลีไปเลย เพราะฉะนั้นแผงที่เขาทำขายส่วนใหญ่จะเป็นแผงโพลี
อืม
เป็นแผ่นโพลีเหมือนข้างบน
อันนี้นะติดทุกแบบเลยเหรอคะ
ใช่ เพราะว่านะรับเหมาติดตั้งจะต้องทดสอบทดลองทุกยี่ห้อ
อ๋อ
จะต้องมีทุกแบบทุกยี่ห้อเลยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวลูกค้าถามหรือว่าลูกค้าเราไปใส่ติดตั้งให้ลูกค้าไม่เหมาะสมเนี่ย
โพลีจะ แล้วโมโนอ่ะ
โมโนคือดำ
มันก็จะมีปัญหา
อันนี้คือหมดประเภทของ
ดำดำ ใช่
ทุกประเภทอยู่ที่นี่หมด
ประเภทอยู่ที่นี่แล้ว
มาถูกต้องแล้ว
อืม
ค่ะ
แล้วสีดำดำนี่คืออะไรนะครับพี่
ตัวไหน
ตัวที่น้อยกว่า
น้อยกว่านี้เลยใช่ไหมเป็นโพลี
มัน โพลี
ขวามือสุดนี่คือโพลีไง
เหลือโมโน
โพลี คือแผ่นชุดล่างสุด amorphous คือเรียกว่า range การทำงานนี่สูงมาก
อ๋อมอร์ฟัส
นะ คือประมาณสักตี 5ถึงทุ่มหนึ่งก็ยังทำงาน แต่ mono เนี่ยมันทำงานช่วงประมาณสัก 10โมง11โมงถึงประมาณบ่าย2บ่าย3มันหยุดแล้ว
งั้นโมโนก็มีข้อด้อยกว่า
มันจะถูกกว่า
มันก็มีข้อดีกว่าความเข้มมันสูงกว่า
อ่า
แต่ amorphous เนี่ยโอ้โหมันรับชั่วโมงมันได้เยอะกว่า แต่ความเข้มมันน้อยกว่า
อ่า
ส่วนโพลีเหรอมันแบบกลางๆ ใช้ที่ไหนก็ได้ฉันอยู่กลางๆ โอเคไหม
ค่ะ
มันก็จะมีอยู่ประมาณ 3 ประเภท แต่ว่าเอาเข้าจริงๆ มันจะแบ่งอีกประเภทที่ 4 นะ